เหนืออุดมการณ์ เธอรักเพื่อเลือก แล้วเธอเสือกใส่ไหล ฉันเองยอมรับฉันเป็นเหมือนดังทางผ่าน สักวันหนึ่งดอกน้ำฟ้าคงลงทัน หากเธอทำฉัน
สวัสดีครับ NC Sound ชลบุรีในรอบเย็นนะครับ วันนี้ เรามาไลฟ์สดกันในส่วนของโชว์รูมด้านในหลังร้านของร้าน NC Sound ชลบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบ ตู้ลำโพง 18 นิ้วนะครับ แล้วก็ เสียงกลางแหลมที่เป็น 6.4 Pro นะครับ โดยวันนี้นะครับเราทดสอบด้วยแอมหลอดที่เราทำขึ้นมานะครับ ทั้งแอมหลอดทั้ง pre หลอดนะครับ ที่อยู่ใน ตัวกล่องที่เราได้บรรจุไว้ลูกค้าใช้แล้วนะครับ สำหรับงานที่ใช้ฟังในบ้านเสียงดีมากๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจ NC Sound ชลบุรีด้วยนะครับ
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้
ครับเดี๋ยวมาต่อกันกับเคสเมื่อเช้านี้นะครับที่ได้อธิบายค้างๆไว้แล้วเน็ตมันหลุดนะครับ
ยิ้มให้คอยเสยแหม่ ระวังไว้แน่ผู้
ชุดที่จัดไว้ให้ในใช้ในงานปาร์ตี้ปีใหม่กันก็มีหลายชุดด้วยกันนะครับ อย่างชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่มี sub 15 นิ้วนะครับ แล้วก็กลาง 12 นิ้วนะครับ
แม่นของคอย
แล้วก็มี power ให้ 1 ตัวนะครับ pre 1 ตัวนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการที่ จะเอาไปใช้กันในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ในราคาเพียงเท่านี้เองนะครับ มีตู้กลางแหลม 1 คู่ 12 นิ้ว ตู้ sub อีก 1 คู่ 15 นิ้วนะครับ แล้วก็ power amp พร้อมกับ pre แยก sub นะครับ ตัวนี้นะครับ
แค่ออกมาท้องเกือบได้นอน
ราคาเท่านี้เองนะครับสำหรับคนที่ต้องการเอาไปเล่นสนุกในช่วงปีใหม่นี้นะครับ
ย้อนผู้สาว
เราไลฟ์จาก NC Sound ชลบุรีนะครับตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ใครต้องการสินค้าตัวไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ
เกือบถึก
อันนี้ที่ไลฟ์ไว้เมื่อเช้านี้นะครับ ก็คือจะเป็นชุด ร้องกันในบ้านนะครับ 6,900 11,000 บาทนะครับ 14,800 ที่เป็น 18 นิ้วนะครับ แล้วยังมีชุดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดตู้ Active นะครับ ที่เป็นไม้ particle นะครับ มีมิกเซอร์มาให้ในตัวนะครับ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วก็ราคาอยู่ที่ 5,900 นะครับ แล้วก็มีที่เป็นหน้าตาเหมือนกันแต่เป็น 15 นิ้วนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับมี 2 รุ่นนะครับส่วนท่านที่เล่นงาน PA นะครับจะเป็นตู้แฝนนะครับ เป็น ตู้รุ่น BCF นะครับของ NC Sound ที่เป็น 18 นิ้วนะครับตัวนี้ก็มี จำหน่ายให้ท่านด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงตู้รุ่นที่เป็นตู้ขายดีมากๆนะครับของ NC Sound ก็คือคอลัมน์นะครับที่เป็นคอลัมน์ 8 นิ้วเบิ้ลนะครับ อันนี้เหมาะมากๆกับห้องคาราโอเกะนะครับห้องประชุมที่มีปัญหาเรื่องเสียงก้องแล้วพูดฟังไม่รู้เรื่องนะครับ มาใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งงานกลางแจ้งแล้วก็งานภายในห้องนะครับอันนี้ ทดสอบกันมาหมดแล้วนะครับสวัสดีคุณวิชิตครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ แล้วยังมีอีกหลายๆชุดนะครับที่เราทำเอาไว้นะครับไว้ให้ท่านมาดูในช่วงปีใหม่ได้นะครับก็อย่างตัวนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น Active Sub นะครับ Active Sub 15 นิ้วแล้วก็มีแอม4 Channel นะครับแล้วก็ตู้ลำโพงกลางแหลมนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับที่เรามาใช้กัน ชลบุรีถ้าสั่งเป็นชุดส่งครับนะครับชลบุรีถ้าสั่งเป็นชุดส่งให้นะครับ นะครับ ถ้าในจังหวัดชลบุรีนะครับ ครับเดี๋ยวชุดนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นตู้ full range นะครับ ของ NC Sound ชลบุรีนะครับ full range ไม้อัดแท้นะครับแล้วก็เป็นดอก15นิ้วนะครับเสียงดีมากครับตัวนี้ ใช้กับ Power Mix นะครับตัวนี้จาก Microtech นะครับ ตัวนี้ก็มีให้เลือกนะครับ มีมากมายหลายรุ่นนะครับที่ให้เลือกนะครับตามงบประมาณนะครับรวมถึงชุด 2x2 นะครับตัวนี้ก็ เป็นตัวที่ยอดนิยมเลยทีเดียวนะครับ 41,500 นะครับก็ประกอบด้วย มิกเซอร์นะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ เป็น power 4 channel 1ตัวที่มี cross ในตัวนะครับแล้วก็จะมีกลางแหลม15นะครับ1คู่ แล้วก็ sub 1คู่นะครับ sub 18 นิ้วนะครับก็เป็นชุดที่เป็นชุดยอดนิยมอีกชุดหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับ NC Sound ชลบุรีนะครับ ก็ วันนี้ก็พามาชมภายในที่เซตไว้ให้ท่านได้ลองกันนะครับ รวมถึงท่านที่กำลังมองหาไมค์ไม่ไปใช้กันในช่วงปีใหม่นะครับก็มีหลากหลายราคาด้วยกันนะครับตั้งแต่890 ขึ้นไปเลยนะครับ890ฮะ
ลูกค้าอยู่ตำบลอะไร
ไม่รู้ก็เมื่อกี้ดูอยู่นะเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จแล้วไปบอก
ใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่า
ครับก็อันนี้ก็เป็นชุด 40,000 กว่านะครับก็คืออันนี้จะมีเป็นเขาเรียกชุด 2x2 นะครับก็มีให้เลือกใช้กันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ NC Sound ชลบุรีนะครับด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นร้านเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีโชว์รูมเพิ่มเติมอยู่ด้านหลังร้านนะครับก็จัดชุดจัดเซตไว้ให้ได้เลือกกันนะครับหลายๆชุดด้วยกันนะครับ ในเขตชลบุรีถ้าไม่เกิน20 กิโลเมตรส่งให้นะครับ
เจยเจิดนี้หักเฮานี่
ครับสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสวัสดี นะครับคุณอาทิตย์นะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับรวมทั้ง ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Power Mix นะครับก็มีให้เลือกอยู่นะครับหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Mix ไม่ว่าจะเป็น Mix ใบนะครับไมลอยนะครับมีครบเลยนะครับสำหรับที่ร้านนะครับ หรือว่าท่านที่ต้องการชุดที่ครบเซตแต่ราคาประหยัดก็จะมีชุดนี้ให้นะครับ 17,900 พร้อมตู้เสียงกลางตู้ซับเรียบร้อยนะครับก็มีให้ครบเลยนะครับ หรือว่าท่านที่จะเปิดร้านอาหารหรือทำเวทีอะไรแล้วไม่เข้าใจนะครับเข้ามาดูได้นะครับก็ เราก็เซตไว้ดูนะครับว่าเป็นตู้กลางแหลมตู้ซับนะครับมอนิเตอร์นะครับทำกันยังไงนะครับแล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะเป็น
ไป
ตัวตั้งโน้ตนะครับดนตรีนะครับหรือว่าจะเป็นขาไม้นะครับมีหมดนะครับแวะมาได้นะครับกับ NC Sound ชลบุรีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีคุณราชันแซ่เตียวครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ
นกเจ้าบินเจ้ยเจิดนี้
อันนี้อยู่ในส่วนของโชว์รูมด้านในนะครับเดี๋ยว เราเดินไปดูหน้าร้านกันบ้างนะครับ
ป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้อง ใจประสงค์
ปีใหม่ก็ยังมีสินค้าให้ท่านเลือกมากมายนะครับอันนี้เป็นสต็อกนะครับ ในส่วนของรถยนต์เราก็มีนะครับพวกดอกรถยนต์ดอกซับรถยนต์นะครับแล้วก็ ในส่วนของ เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ ที่ร้านก็ยังมีอยู่หรือว่าจะเป็นตู้อเนกประสงค์ต่างๆนะครับก็มีนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ก็มีทุกรุ่นนะครับในส่วนของซับไปที่ไปขับซับได้ก็จะเป็นพวก class D 1,500 2,000 2,000 วัตต์ 2,500 วัตต์นะครับ 3,000 วัตต์มีหมดนะครับ มาดูได้นะครับมีทั้ง Blue Wave มีทั้ง DTS นะครับ 4x4 นะครับก็ถ้าเป็นชุดที่จัดไว้ให้ดูเมื่อกี้นี้ 41,500 นะครับกลาง 15 นิ้วแล้วก็ซับ 18 นิ้วนะครับ power 4 channel 1000x4 1 ตัวนะครับแล้วก็ mixer 6 channel 1 ตัว power 4 channel มี cross sub ในตัวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวกตระกูลของรถยนต์นะครับ พวก power 4 channel หรืออะไรพวกนี้นะครับ มีหมด รวมถึงจอ Android นะครับ ซึ่งปัจจุบันรถทุกคันก็ ทวินหากันในส่วนของจอ Android นะครับ จอ Android ตรงรุ่น แล้วก็จอ Android ธรรมดานะครับ ก็มีให้เลือกกันอยู่นะครับ ในส่วนของมิกเซอร์ถ้าเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ เราก็จำหน่ายของ Soundcraft นะครับคอร์สดิจิตอลนะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ ก็มาเลือกดูได้นะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ใครอยากได้อะไรแวะมาดูได้นะครับ กับ NC Sound ชลบุรีนะครับ ร้านเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือโชว์รูมด้านหลังนะครับ
เจ็บและช้ำต้องจำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ
ครับวันนี้ก็พาเยี่ยมชม ตามนี้นะครับ ยังเป็นร้านเดิมนะครับ เพียงแต่เพิ่มเติมก็คือโชว์รูมนะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ งั้นวันนี้ขอลาจอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ